อืมฤดูกาลเฮ็ดนาปีปีนี้ทุกคน ปีนี้นุชเฮ็ดงานปีแรก เอ้ยไม่แม่น <laughs> เฮ็ดนาปีแรก อันนั้นเขาจะจ้างคนของปลาไข่ พูนจ้างคน จ้างจ้างวันเท่าไหร่นะเดี๋ยวนี้หกสิบเนาะ สบายดีเด้อสบายดีมันสุขสุขคนเด้อวันนี้มานำกาทุกคน ปีแรกของการที่ได้ดำนา <laughs> ปีนี้คือปีแรกทุกคนอันนั้นเขาจะจ้างไทยบ้านนุชเอง อันนี้อันนี้ก็รักไทยนุชก็กำลังเตรียมไถอยู่ สีนำกานำนำได้ละสามตาเมื่อนี้ได้ตาหนึ่งแล้วตอนตอนเช้าเนาะตอนเที่ยง แล้วก็ สองตานี่ก็คือนำเมื่อวานนี้ อันนี้ ส่วนวิธีการนำก็แบบดั้งเดิมทุกคนซักลุงเห็นไหมเขาจะซักลุงอยู่ทุกคน เอาไม้มาเฮ็ดไม้แหลมๆแล้วก็ซักลุงแล้วก็หยอดเข้า มีคนซักแล้วก็มีคนหยอด คือไถแบบนี้แล้วก็คาด คาดแล้วก็นำมีคนนำไทนุชก็คือเป็นคนพ่องเข้า บอกเลยว่าปีนี้คือปีแรกทุกคนที่ได้มา เฮ็ดนา ถ้าเบิ่งเนาะว่าดำนาสิเป็นแนวไร <laughs> ขี้งออยู่คือกัน นี่มากับน้อง อันน้องสาว น้องสาวแล้วนี่หลานสาว หลานสาว หลานสาวบ่สบายใจสวัสดีค่ะบ่สำบาย อุ้ยโป๊จังเลยบ่สำบายบ่หน้าแดงทุกคนมื้ออื่นสิบ่ให้มานะมื้อนี้บ่สำบาย อุ้ยโป๊จังเลยหนูชื่ออะไรคะหนูชื่อเด็กหญิงอิงค่ะ เด็กหญิงอิงค่ะเว้ย กำลังจำมั่มสี่สี่เดือนทุกคน บ่สำบายเบิ่งหน้าแดงอยู่ อืมมื้ออื่นบ่ต้องมาเด้อมื้ออื่นนอนอยู่เฮือนเด้อเนาะ มื้ออื่นป้าสิมากับอันพ่อเด้อ อืมบ่สำบาย เถียงนาเถียงนาน้อยทุกคน นี่ก็คืออู่ลาน เถียงนาน้อย เออแต่ อันนี้ก็จะเป็นห้องห้องสฟะแต่ก่อนสิ แต่ก่อนนะถ้าน้ำน้ำฝนน้ำก็สิเต็มเบิดนะมันนี้ทุกคน นี่ มันนี้ก็กินข้าวแล้วแล้วทุกคนกินข้าวกับแกงหน่อไม้กับต้มปลาอิ่มละ อันนี้คือหลี่หรือว่าตอนพ่อแต่พวกเก่าเนาะ บ่ฮู้เดี๋ยวนี้ ใส่ปลาหรือบ่นะ ปลายันว่าบ่มีแล้วเดี๋ยวนี้นะสมัยก่อนนะปลาหลายหลายได้ทุกคนได้กินน้ำนี่แหละ นี่อันนั้นฝั่งนู้นก็เป็นนาไทยนาโพนาเขาเที่ยเขาประดาวอันนี้คือเนาะห้องสฟะ มันที่เป็นทางน้ำอันนี้นะที่เป็นทางน้ำ นี่ลงมาแต่ปูนทางเหนือพุ่นทุกคน บ่ได้ลงคลิปหลายมือแล้วก็คิดฮอดคิดถึงกันคือเก่าเด้อจังใดก็ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นุชได้เด้อทุกคน นี่แต่ก่อนดินดินมองเนี่ยเป็นเดือนทุกคนเป็นเดือนแล้วทีนี้แม่บ่สบายพ่อก็เลยขายสามพันบาทอ้อมลงไปพูดแต่ก่อนมีกกม่วงใหญ่ๆแต่ว่ามันตายไปแล้ว นี่อืม อืม กกมังงี นาไทนุชอยู่สุดหมู่เด้อทุกคน มาทางพูดมาทางปลาไหล นี่ มาทางพูน นาสุดหมู่ก็คือนาสุดแล้วเนี่ยทุกคนนาสุดหมู่อีหลีเงินก็อยู่สุดหมู่นาก็อยู่สุดหมู่ ติดบ้านนาโพฝั่งพูนก็สิเป็นบ้านนาโพพูน ก็ไปทางในพูนเนาะน้อยหนึ่งบ้านนาโพ เดี๋ยวนี้สบายมันมีทางตัดทางอันคันแดงๆอัน ทางน้ำ นี่เป็นป่ากันอยู่บ้านนาโพ ก็บ่ายโมงแล้วค่ะเจ้าลงไถนา ยังไม่ได้ดำนาเลยทุกคนแปลงไถ แปลงรถไถไปเมื่อสองสามพันแล้ว เป็นพี่สั่งนะนะ
คือจำเร็วนะนอนที่
อ้าว นอนที่